กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2567 โรงเรียนบ้านเรือ อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 โรงเรียนบ้านเรือตั้งอยู่หมู่ที่ 9 บ้านเรือ ตำบลกุดยม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา เขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้านได้แก่บ้านเรือหมู่ที่ 2 บ้านเรือหมู่ที่ 9 บ้านกุดศรีภูมิหมู่ที่ 8 และบ้านโนนขาหมู่ที่ 6 วิสัยทัศน์ในการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านเรือ คือโรงเรียนบ้านเรือมุ่งให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูมืออาชีพ ชุมชนร่วมประสานบริหารตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีอัตลักษณ์คือยิ้มง่ายไหว้สวย และมีเอกลักษณ์คือหนูน้อยนักออม ปัจจุบันมีบุคลากรจำนวน 14 คน และมีนักเรียนจำนวน 125 คน ภายใต้การบริหารงาน นำโดยนายสฤษดิ์ตองติดรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเรือ รวมทั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นคณะกรรมการดำเนินงานกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2567 และมีแกนนำคณะกรรมการสภานักเรียนจำนวน 4 คน การดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2567 ของโรงเรียนบ้านเรือได้แบ่งเป็น 2 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนบ้านเรือได้มีบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษา และได้จัดบอร์ดค่านิยม 12 ประการภายในห้องเรียนเพื่อให้นักเรียนได้อ่านและเห็นได้อย่างชัดเจน 2 โรงเรียนบ้านเรือได้ติดป้ายประชาสัมพันธ์ค่านิยม ปณิธานหรือปรัชญาในการสร้างคุณธรรมจริยธรรมวินัยและจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมตามสถานที่ต่างๆในโรงเรียน ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี 1. มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เป็นลายลักษณ์อักษรและมีเนื้อหาครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน คือด้านความปลอดภัยด้านสุขอนามัยและด้านสภาพแวดล้อมในการทำงาน 2. มีแผนงานดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาและมีงบประมาณดำเนินการที่แสดงให้เห็นชัดเจน 3. มีคำสั่งหรือหนังสือแต่งตั้งให้เป็นบุคลากรดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน 4. มีคำสั่งหรือหนังสือแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาพร้อมหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน 5. มีกฎระเบียบหรือคู่มือแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษา 6. บุคลากรทุกระดับได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา 7. มีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านเรือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดยม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ 8. มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ 9. มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา 10. มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือในสถานศึกษา 11. มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วและการต่อสายดินในสถานศึกษา 12. มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา 13. มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา 14. มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษาจากพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารตำบลกุดยม 15. มีการซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาจากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลกุดยม 16. มีแผนเฝ้าระวังและแผนเผชิญเหตุกรณีสถานการณ์ความรุนแรงและให้ความรู้และฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินกรณีการก่อวินาศภัยหรือกรณีเหตุฉุกเฉินอื่นโดยวิทยากรฝึกซ้อมจากสถานีตำรวจภูธรภูเขียว 17. มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษาและมีเจ้าหน้าที่ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับนักเรียน 18. มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อและการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วยหรือโรคอันเนื่องมาจากการทำงานในสถานศึกษา 19. มีห้องส้วมและอ่างล้างมือที่เพียงพอสำหรับนักเรียน 20. มีการจัดน้ำดื่มทั้งสะอาดปลอดภัยพร้อมทั้งที่ล้างมือถูกสุขลักษณะ 21. มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ 22. มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา 23. มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษา 24. มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครูอาจารย์นักเรียนและจากผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้อง 25. มีการจัดเก็บสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษาและการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม 26. มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา 27. มีหนังสือตำรามาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน 28. มีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทางสำหรับนักเรียนในสถานศึกษา ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎจราจร การใช้รถจักรยานยนต์และมีครูเวรประจำวันคอยรับส่งนักเรียนทั้งตอนเช้าและตอนเลิกเรียน 29. มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชนหรือผู้ปกครองหรือหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา 30 มีการจัดตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อช่วยสอดส่องดูแลและเสริมสร้างวินัยด้านความปลอดภัยของนักเรียน จากผลการดำเนินงานกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2567 โรงเรียนบ้านเรือได้ดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยอย่างครอบคลุมทั้งด้านความปลอดภัย สุขอนามัยและสภาพแวดล้อม โดยมีนโยบายและแผนงานชัดเจน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการอบรมปรับปรุงสภาพแวดล้อมและฝึกซ้อมรับมือเหตุฉุกเฉินอย่างเป็นระบบ ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก เช่น อบต.กุดยม โรงพยาบาลและสถานีตำรวจภูเขียว นักเรียนและบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงความปลอดภัยมากขึ้น กิจกรรมทั้งหมดนี้ส่งผลให้โรงเรียนมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นและสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้อย่างยั่งยืน